ความรู้สึกแรกก่อนที่จะเจอกันหรือว่าความรู้สึกที่เจอกันครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกวันนั้นมา cast
มา cast
แล้วก็แบบเข้าบทกับผมนี่แหละ
แล้วกัน
ก่อนที่จะเข้าบทด้วยกันน่ะคือตอนนั้นก็คือเหมือนลงไปซ้อมบทด้วยกันก่อน คือมันกลายเป็นว่าเหมือนเราอ่ะจะต้องจริง ๆ เราเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมเราจะต้องอธิบายครับว่า ตัวนี้มันเกิดตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะไปถึงปุ๊บ มันพูดเลย มันพูดมึงกูกับเราเลยนะแบบเอ้ย ไอ้นี่ดูน่าจะเข้าถึงง่ายพักนึงมันดูแบบมันดูเปิด พักนึงมันสอนมันสอนมันสอนสอนสอนแล้วพอเหมือนแค่แบบนั่งต่อบทกันเฉยๆอะ เราอยู่ประมาณนี้ใช่ปะเราว่าเราโอเคละมันอยู่อย่างนี้เลยอะ energy หมายถึง energy ของมันที่มันแบบมันส่งมาให้เราอะไรเงี้ยครับ
โบ๊ทเป็นคนที่เข้าใจในบททั้งหมดแล้ว ซึ่งผมเข้ามาโดยที่ยังไม่เข้าใจเลย ก็เหมือนโบ๊ทก็คอยบอกว่าตัวละครของโบ๊ทจะเป็นแนวนี้นะ ของโอ๊ตจะเป็นแนวนี้นะ ก็เหมือนกับให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับการเจอกันครั้งแรกแล้วการเล่นคู่กันครั้งแรก ผมมองว่าเป็น partner ในการทำงานที่ดีในความรู้สึกตอนแรกนะครับ
เรารู้สึกว่า คนอะไรวะทำไมแม่งแรงเยอะชิบหายทำไมมัน energy มันสูงมากๆจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยณตอนนั้นก็คิดว่าไอ้นี่น่าจะเป็นคนที่จริงจังกับงานแน่เลย จริงจังกับการทำงานแน่ๆเลย แล้วเราน่าจะต้องพัฒนาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเข้ากับคนคนนี้ให้ได้
First impression แรกก็คือคิดว่าเพื่อนเป็นคนแบบจริงจังกับงาน
จริงจังเป็นคนจริงจัง
แล้วความรู้สึกหลังจากที่เริ่มรู้จักกัน
เขาเป็นคนจริงจังให้ความสำคัญกับบทบาทที่เขาได้เป็นอย่างมากเลย พอโบ๊ทเจอผมครั้งแรกอ่ะผมเป็นคน energy ล้นอยู่แล้ว โบ๊ทจากที่แบบว่าก็มีมาตรฐานอยู่กลายว่าโบ๊ทก็มาคุยกับผมว่าเอ้ย energy ขนาดนี้เดี๋ยวจะปรับตัวเองอะไรก็มองว่า คนนี้คือก็ถ้าเรื่องการแสดงก็คือใช้ได้เลย แล้วก็เรื่องการพูดคุยกันก็ดีที่ได้มาร่วมงานกันครับ
พอหลังจากเริ่มรู้จักมันไปเรื่อยๆแบบเหมือนเริ่มทำงานด้วยกันเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ มันจริงจังกับงานจริงๆคือเหมือนแบบตอนก่อนจะเข้าซีนอะไรเงี้ยโอ๊ตจะจริงจังมากโอ๊ตจะอ่านบทอยู่ตลอดเวลาเหมือนอันไหนไม่เข้าใจโอ๊ตจะวิ่งไปถามพี่ผู้กำกับถามคนที่แบบคนที่เขาถือบทคนที่เขาทำบทอะไรเงี้ยถาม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 จนตัวเอง get แล้วก็ซ้อมอยู่อย่างนั้นจนแบบมันได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราก็แบบแม่งแต่มันไม่ได้ดูเครียดนะจนเรามานั่งคิดว่าแบบนี่ถ้าเราจริงจังได้สักอีก 10%นะของมันอะไรเงี้ยเราน่าจะเก่งมากๆเลยอะไรเงี้ยครับใช่
ก็แล้วความรู้สึกต่อเขาแบบหลังจากที่รู้จักกันแล้ว
รู้สึกดีมากขึ้นครับ อันนี้บอกตามตรงว่ารู้สึกดีมากขึ้น ก็รู้สึกว่าโบ๊ทเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะเวลาไปงานด้วยกันทั้งสองคนโบ๊ทก็จะคอยดูแลผม เพราะว่าถ้าประสบการณ์ในการทำงานในด้านออกงาน ผมก็ต้องยกให้โบ๊ทและอย่างโบ๊ทก็คอยให้คำแนะนำให้กำลังใจ บอกว่าบางทีผมก็ประมาทตัวเองก็มีโบ๊ทที่คอยประคองอยู่ตลอดครับ
ฝากชีวิตได้ จริงๆฝากได้จริงๆแล้วก็ ทุกๆอย่างไม่ว่ามันจะทำอะไรออกมาเนี่ยเรารู้สึกเราได้เรียนรู้ มันอยู่ตลอดเวลา มันจะมีความเก่งของมันอะที่เราสามารถที่จะแบบ เราดูแล้วเราก็ทำตามแล้วเราก็พัฒนาขึ้นได้ด้วยใช่ครับคือเป็นคนที่ฝากชีวิตได้
ข้อดีของพี่โอ๊ต
ข้อดีเหรอ ข้อดีคือโอ๊ตเป็นคนใจกว้างมากโอ๊ตเป็นคนใจกว้างมากจริงๆกว้างกับทุกคนแม้แต่กับผมที่แบบไม่เคยรู้จักกันเลย มาเจอกันครั้งแรกก็แบบเป็นคนแบบพูดเลยมึงกูเปิดใจเลยอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเรารู้สึก เราก็กลายเป็นว่าเราก็เปิดไปด้วยแล้วก็เราก็คุยกันง่ายขึ้น พอเหมือนแบบว่าพอซีนที่มันยากๆอะไรเงี้ยคุยกันมึงแบบนี้นะกูแบบนี้นะมันคุยกันง่ายไปหมดอะไรเงี้ยครับ ใช่โอ๊ตเป็นคนใจกว้าง พร้อมที่จะแบบทำทุกๆอย่างไปกับ คนที่ทำงานด้วยหรือว่าเพื่อน
โบ๊ทเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ รักษาน้ำใจของเพื่อนร่วมงานมากๆทุกครั้งเวลาจะถ่ายซีนที่ sensitive หรือว่าซีน NC หรือว่าซีนอะไรต่างๆนานาฮะต่างคนต่างให้กำลังใจกันได้แบบดีมากๆบางครั้งถึงแม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเครียดก็เราจะไม่มีการว่ากันไม่มีการหงุดหงิดใส่กันไม่มีการพูดคุยอะไรไม่ดีใส่กันเราจะคอยให้กำลังใจด้วยกันทั้งคู่
มีอะไรที่อีกฝ่ายทำให้เราหงุดหงิดไหม
โอเคคือมันเป็นเรื่องที่ คิดตลอดนะตอนกลับบ้านไปแล้วเงี้ย มันด้วยความที่มันเป็นคน เก่งใช่ไหม แล้วพอด้วยความที่แบบซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นซีรีส์แบบ romantic comedy สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมหลังจากที่ จบซีนอ่ะคืออาการอกหักว่าทุกๆครั้งที่แบบไม่รู้เหมือนกันว่ามันผ่านมันมีทั้งหมดกี่ซีนก็แล้วแต่ซีนที่แบบเหมือนเรารักกันหรือว่าเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยพอจบจากซีนไปอ่ะโอ๊ตมันน่าจะออกได้ไวมากแหละ แต่มันเล่นได้แบบได้ดีมากจนเหมือนเรารู้สึกตามอะพอออกจากซีนอะเรากลายเป็นว่าเหมือนเรารู้สึกอกหัก อกหักไปเรื่อยๆทุกๆซีนทุกๆซีนทุกๆซีนเป็นประมาณนี้แหละครับเรื่องที่แบบ มันทำให้เราอกหักอยู่ตลอดเวลา
หงุดหงิดตลอดเลยเหรอฮะผมมองว่าเขา perfect เขาเป็นคน perfect จนผมหงุดหงิดว่า เอ๊คือผมมาเป็นคนแบบนี้แล้วโบ๊ทเป็นคน perfect ผมก็หงุดหงิดกับตัวเองด้วยหงุดหงิดกับโบ๊ทด้วยที่แบบว่ามันต้องขนาดนั้นเหรอวะแต่ว่าพอเรามาปรับตัวเองให้เหมือนกับว่าอัปเกรดขึ้นให้กับเกือบไป perfect เท่าโบ๊ทแล้วผมรู้สึกว่าจุดตรงนั้นมันเป็นจุดที่เราก็ควรที่จะ มองข้ามไปในเรื่องที่เราหงุดหงิดเขาแต่กลายว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราไปด้วยไงครับ
สุดท้ายหลังจากถ่ายซีรีส์จบแล้วอะไรเงี้ยมีอะไรอยากจะพูดกับพี่โอ๊ตบ้างตอนนี้พี่โอ๊ตไม่อยู่ตรงนี้
โอเค อยู่กับกูนานๆแล้วก็ ดีใจโคตรดีใจเลยที่ กูได้ทำงานกับมึง มึงน่าจะ ไม่รู้ว่าจะมีคนแบบมึงอีกกี่คนบนโลกที่แบบ เป็นแบบมึงอะแต่ กูโชคดีตอนเนี้ยที่กูได้ทำงานกับมึงขอบคุณมากๆแล้วก็ อยู่กับกูไปเรื่อยๆไหม
ก็อยากจะขอบคุณนะโบ๊ทที่ คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ เห็นได้ชัดเลยคือ โบ๊ทเป็นคนที่เกรงใจโบ๊ทมากจนโบ๊ท กลัว แต่อยากจะบอกโบ๊ทตอนนี้เลยว่า เต็มที่ได้เลยพอรู้สึกดีกับโบ๊ทอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามก็ขอให้ มีอะไรก็พูดกันได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดจนถึงตอนนี้และหวังว่า เราจะจับมือได้ไปด้วยกันตลอดเวลาครับ
คัดนะคะ
ครับ